เอาเพื่อนเป็นจังหวัดตั้งไม่เพื่อนได้แอลดีก็มูสักหน่อย <laughs> อาเชิญนะครับสาวๆนะครับอายุสิบแปดทั้งนั้นนะครับเสื้อสีส้มๆนะครับผม วันนี้เอาอายุมาคนละสิบแปดสิบแปดนะครับผม
โอ้ พี่น้องชาวบึงกาฬใช่ไหมนี่ พอดีลูกชายผมก็อยู่นู่นเลย <laughs> เอานะในจังหวะสามไอ้ ชาชาชานะฮะนี่พี่น้องบึงกาฬนะฮะมาฟังเพลงนี้กันดีกว่าครับควายหายนะเป็นจังหวะชาชาชาอ่านะครับเอาเชิญครับพี่น้องทุกท่านนะฮะวันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดผมก็มาท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านก็มาสำหรับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับสวยนะฮะไม่มีที่ติด <laughs> อ่ะเอามาเพลงนี้ถ้าเห็นไล่ควาย เราชาวนาอยู่กับควาย ที่นำควายเข้าบ้าน นำควายกลับบ้านเป็นจากบ้านเบิกบานร้องเพลงลง เราชาวนาสุขสบายกินข้าวกินง่ายก็ขี่หลังควายร้องทง หากินทั้งทองของพงถ้าเป็นทงเราคงจะเชื่อเถิดใจ แม้ใครขาหน้าหัวเราะจะย้อนพวกเขาไม่ได้ คงเป็นเสียงร้องข้าเป็นไล่ควายแต่ ควายมาอา เจอคนพานคนคนที่โง่เป็นควายคงไม่ถึงตายอ่อน ช่างอยากใจไว้ก่อนแล้วแม่มาก่อนเลิกก่อนแล้วได้ดีกว่า แม้ใครตา หน้าหัวเราะจะย้อนพวกเขาไม่ได้ โอ้ ท้องข้าเป็นไล่ควายแต่ ควายมันอา เจอคนควานควานคนที่โง่เป็นควายคงไม่ตายอ่อน ช่างอยากใจไว้อ่อนแล้วแม่มาอ่อนเลิกอ่อนแล้วได้ดีกว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านจงกลรัตดอนโอฬารนะฮะได้งัวแดงพอยุงตก
เอาเจ้าใส่จังหวัดลำสิงห์จังหวัดนะคะพี่น้องเนาะ หลังจากเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากันมานะคะพี่ น้องเปลี่ยนจังหวะนะคะเปลี่ยนรถเปลี่ยนชาติให้จังไหนสิมวนเมื่อนี้นะคะเอาให้เต็มที่เลยนะคะ เออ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 
สอยสอยเพิ่นว่า สาวสำน้อยบ่ฮู้จักเป่าบุญจิน บาดว่าเขา พอแล้วท่านเป่าเอาแต่หางหัวหมาเลยเพิ่นว่าเอาก็สอยยาว
อ้าวคืนนี้มีรำวงมีรำ คืนนี้มีหมอลำในคืนคำนี้มีงานเจ้าภาพจ้างฟังว่านให้แต่ช้าบางแฟนพวกเราล้วนมวนเป็นฟังเสียงพินและเสียงแคนอีสานฟังแน่เรากันจะแฟน แฟนดี เอ๊ะเอ๊ะ อ้าวอันนี้อ้าวอันนี้เด้อขอใจวันแบบยาวเป็นเจ้าเป็นเจ้าลำพักยาวแบบพอต่อพอต่อลำต่อพอมาเจ้าพระอาจารย์คนอยู่น้องเรามาฟังหลานไว้พอไว้พอจะไปน้องในหมู่เด้อก็รู้คุณป่าคุณป่าภาษาจะพอจะพอ
สุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เอาขอเสียงสาวสวยหน่อยเร็ว โอ้โหสวยทุกคนเลยนะครับ เฮ้ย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  มาทำไมไอ้บ้านนาและนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา หนีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนทางหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บที่สวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวข้างไทยไว้ในเดือนกาเป็นสุขสกาวกลับมาทำไม ผมจะรักก็ทิ้งไปหรือไงจ้าถึงเดินหน้าเศร้ามองอายนึกว่าเป็นคุณนายได้แล้วน้องแก้วจันจำได้ไหมเป็นคุณนายที่ไรจึงน่าสงสารสนิทการคนต้องทำเป็นสาวให้เราเอาใจทำตาที่ไรใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของดีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า
ขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดเหมือนเดิมนะครับผม
อัน อันพี่น้องครับ ผมบอกภาษาไทยจักบาทเนี่ยไปเอาใบเป้าไม่ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยครับคืนเศร้าเพราะว่าเราเต้นกลางแอวใช่ไหม ท่านจงกลรัตน์ดอนลานะครับมาช่วงนี้นะครับถึงคิวของพี่น้องชาวจังหวัดเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าน้อยสารวัน เดินหน้าเดินถอยหน้าถอยหลังถ้าโมระวังก็อยู่เป็นดอกไม้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดจริงๆนะครับจังหวะรำวงให้สวย
นะ